Happy birthday to you เด้อพี่ แฮปกันมือนี้ปีกันมือใดก็ได้ วันเกิดปีนี้ ให้มีแต่เรื่องสุขใจ คนไม่มีคู่ ขอให้ได้คนรู้ใจ โชคดีมีชัยได้บ้านหลังใหญ่รถใหม่ป้ายแดง วันเกิดปีนี้ขอให้ happy อยู่ดีมีแหงให้อยู่สอดแจง ขอให้อยู่แดงมีเด้อพี่ Happy birthday เด้อคุณพี่ Happy birthday Happy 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 birthday Happy birthday Happy birthday.
อ่าของขวัญวันเกิดแค่นี้
ปลาเค็มแน่เลยเนี่ย
ไหนดูเปิดดูดิเปิดดูกัน เปิดดูก่อน
ปลาเค็มแน่เลย
ปลาแช่เย็น อ่าของขวัญวันเกิดไหนขอดูหน่อยขอดูของขวัญวันเกิดเลยค่ะ
มันเอาออกไม่ได้มันโหมันแน่น
แกะเลยแกะเลยแกะเลยอ่า ของขวัญวันเกิดเรา
โอ้โหแก่ไปแล้ว
ไหนดูดิดูดิ
ปลาเค็ม
เดี๋ยวดูก่อนขอดูก่อน ขอเปิดเปิดดูเปิดดูด้วยต้องเปิดดูด้วย อ่านี่ของขวัญวันเกิดนะคะ
นี่นะฮะ นี่นะฮะ
อ่า ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ปลาเค็มนะปลาเค็ม
ไหนขอดูหน่อยให้ดูให้เห็นเป็นตัวตัวหน่อย ปีนี้ จัดหนักจัดเต็ม
อ๋อเนี่ยอันนี้เอามาต้องไปแช่ห้องฟิตเลยนะครับ
โอ้
ต้องเอาไปแช่ห้องฟิตเลยนะครับ
ของขวัญวันเกิดเป็นไง
ของขวัญวันเกิด มีอะไรมั่ง น้ำปลานะคะ อ่า อันนี้ของใครวะแม่งโคตรลงทุนเลยว่ะ
ขอถ่ายไงทำคอนเทนต์ไง นี่นี่ ของขวัญวันเกิดทำไมถึงเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็พอดีนะคะ เงินพอมีเยอะแล้ว แต่ของกินของใช้เนี่ยมันมันมันมีมีน้อย ถามว่าทำไม อัดคลิปให้พี่โต้งหน่อยทำไมของขวัญวันเกิดถึงขอแบบนี้
อย่างอื่นมันมีหมดแล้ว <laughs> อยากได้ของกินมากกว่า ครับ
ใช่เราไม่อยากได้อะไรแล้วไงเรามีพร้อมทุกอย่างแล้ว ก็ปกติแล้วเนี่ยของขวัญวันเกิดแต่ส่วนใหญ่เขาก็จะเอาพวกของขวัญแบบดีๆมาให้เราอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าคือปีนี้บอกว่าเฮ้ยเราไม่อยากได้อะไรแล้วเนาะเราก็บอกว่าเอาอะไรที่มันแบบมันกินมันใช้ได้อะไรอย่างนี้ดีกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ นี่
ครับผม
เอาแบบเฮฮาสนุกสนาน
เอ้าเจ้าของวันเกิด
ไปเขาจะถ่ายรูปเดินไปดิ
เราต้องเดินไปถ่ายรูปเลยเหรอ นี่อย่างหนาเลยนะ ไม่ใช่อย่างบางด้วยนะ
ถูกเนี่ยแขกเป๊กเลยเนี่ยถูกใจมากเลยพี่ เพราะว่าผมจะไม่ต้องโดนเมียบ่นว่า
ทำไมทำไมเอาไม้แขวนเสื้อมาให้เขาวันนี้
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไร ตอนแรกจะซื้อซอสหอยนางรมคิดว่าน่าจะมีแล้วก็เลยไม้แขวนเสื้อดีกว่าอาจจะต้องใช้
เจ้าของบ้านเจ้าของบ้านไม่มีไม้แขวนเสื้อได้ข่าวว่าเจ้าของบ้านไม่มีไม้แขวนเสื้อ
Happy birthday to you เด้อพี่ แฮปกันมื้อนี้ปีกันมื้อใดก็ได้ วันเกิดปีนี้ ให้มีแต่เรื่องสุขใจ คนไม่มีคู่ขอให้ได้คนรู้ใจ โชคดีมีชัยได้บ้านหลังใหญ่รถใหม่ป้ายแดง วันเกิดปีนี้ขอให้ happy อยู่ดีมีแหงให้อยู่สอดแจ้ง ขอให้อยู่แดงมีเด้อพี่ Happy birthday เด้อคุณพี่ Happy birthday Happy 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 birthday Happy birthday Happy birthday.